สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
รอบบ้านเรา ฟังข่าว ชวนคิด สะกิดใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบบ้านเราเช้าวันศุกร์นะคะ ดิฉันพิมพ์ชนกจิระพัฒนากุลค่ะ จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกเช้าวันศุกร์ทางสถานีวิทยุสราญรมย์ กระทรวงการต่างประเทศวิทยุการทูตของประชาชน ทุกวันเอ่อศุกร์ หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ออกอากาศทางคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับรายการรอบบ้านเราในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องการรักษาสันติภาพและการปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติค่ะ หรือที่หลายๆท่านรู้จักกันในนาม ยู เอ็น น่ะนะคะ เมื่อพูดถึง ยู เอ็น หรือองค์การสหประชาชาติเนี่ย เราจะนึกถึงองค์กรที่มีความเป็นกลาง ทำหน้าที่ในการธำรงหรือรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศใช่ไหมคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีน้องๆสองคนที่ทำหน้าที่เอ่อในกระทรวงการต่างประเทศในการดูแลเอ่อรับผิดชอบเรื่องเอ่อการรักษาสันติภาพนะคะ ทำอยู่ที่กองสันติภาพความมั่นคงและการลดอาวุธของกระทรวงการต่างประเทศกรมองค์การระหว่างประเทศค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องๆสองคนแนะนำตัวนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อมนัสนีมุทธานค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ้ยค่ะ
ค่ะ เป็นเอ่อ
เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะเอ่อการรักษาสันติภาพ
อ๋อค่ะอ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อนายกรินทร์กุญชรณอยุธยานะครับ ชื่อเล่นว่าพลายนะครับ ก็อยู่ที่กองสันติภาพเหมือนกัน ก็จะช่วยงานเอ่อในด้านการต่อต้านการก่อการร้ายเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการดูเรื่องการเอ่อปฏิบัติตามมติคว่ำบาตรของสหประชาชาติด้วยครับ
อ๋อค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่น้องๆสองคนเออสละเวลามา
ครับผม
ร่วมรายการของเรานะคะ โอเค เออฉันดิฉันได้กล่าวสั้นๆไปแล้วนะคะว่าเออ ยู เอ็น เนี่ยเออมีหน้าที่หนึ่งในการช่วยรักษาสันติภาพ ทีนี้เนี่ย ยู เอ็น เราเนี่ยไม่มีเอ่อ ยู เอ็น เนี่ยไม่มีกองกำลังเป็นของตนเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะรักษาสันติภาพหรือส่งคนไปรักษาสันติภาพก็ต้องได้รับเอ่อความร่วมมือจากประเทศสมาชิก เอ่อตอนนี้มี ยู เอ็น มีประเทศสมาชิกกี่ประเทศนะคะน้องทราบไหมเอ่ย
เอ่อ
อืม
น่าจะ
หนึ่ง
ถ้าจะไม่ผิดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
หนึ่งร้อย
ร้อยเก้
หนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศซึ่งก็เป็น
ครับผม
majority หรือประเทศส่วนใหญ่ของของของโลกเลยใช่ไหมคะทีนี้เออพี่พี่อาจจะไม่ค่อย
ครับของโลกใช่ครับ
เอ่อคุ้นเคยกับเรื่องปฏิบัติการรักษาสันติภาพอะนะคะคืออยากจะให้น้องๆเอ่ออันนี้ชื่อเล่นชื่อน้องอุ้ยใช่ไหมคะแล้วก็น้องพลายนะคะอยากจะให้น้องอุ้ยกับน้องพลายเล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่า
ครับ ครับผม
เหตุการณ์อะไร ที่ ยู เอ็น เนี่ยจะสามารถเข้าไปรักษาสันติภาพได้มันมักจะเป็นเหตุการณ์ประเภทไหน แล้วก็ ยู เอ็น เนี่ยเขามีอานัตอะไรในการที่จะเข้าไปในพื้นในประเทศที่เป็นที่ไม่ที่เป็นประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยในการรักษาสันติภาพค่ะ
ก็คืออาจจะผู้ชมอาจจะเคยเห็นความวิกฤตความขัดแย้งในทีวีแล้วก็เห็นเอ่อกองกำลังของ ยู เอ็น ซึ่งใส่หมวกสีฟ้านะคะเข้าไปในพื้นที่รักษาความสงบ
อืม
แล้วแล้วก็ปกป้องพลเรือนคุ้มครองพลเรือนแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอะค่ะให้แก่ประชาชนที่อ่าประสบความเดือดร้อนจากการสู้รบ
อืม ค่ะ
แต่ว่าการส่งกองกำลังนี้ไม่ใช่การเข้าไปสู้รบแต่ว่าเป็นการ
ค่ะ
ช่วยเหลือประชาชนมากกว่าแล้วก็รักษา ความสงบความความมั่นคงในพื้นที่อะค่ะ
อืมค่ะค่ะก็คือถ้ามีเหตุการณ์ที่เอ่อเหตุการณ์ความขัดแย้งเหตุการณ์การสู้รบเนี่ยทางสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ก็สามารถส่งกองกำลังเข้าไปรักษาความสงบเอ่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเอ่อความขัดแย้งภายในประเทศหรือว่าระหว่างสองประเทศนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ เอ่ออาจจะมีข้อข้อมติจากคณะมนตรีเอ่อความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะเป็นเอ่อคณะที่เอ่อกำหนดอาณัติให้เอ่อประเทศต่างๆเข้าไปในพื้นที่
อืมค่ะค่ะอ๋อโอเคก็คือไม่คือ
ค่ะ
ยู เอ็น เนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อตัดสินใจเองโดยโดยโดยพลการอะนะคะว่าอ๋อประเทศนี้เขามีความขัดแย้งในประเทศนะเราส่งกำลังไปเถอะมัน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 มีขั้นตอนใช่ไหมคะมันมีกระบวนการในการตัดสินใจที่จะส่งกองกำลังไปนี่อยากจะแล้วน้องอุ้ยเมื่อกี้พูดถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติใช่ไหมคะอยากจะให้น้องพลายลองพูดนิดนึงว่า เอ่อกระบวนการดังกล่าวเนี่ยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะแล้วก็เขาเขามีวิธีตัดสินใจยังไงว่าเขาจะนำกองกำลังเอ่อหมายถึง
ครับ
ยู เอ็น นะคะใช้คณะมนตรีความมั่นคงเนี้ยตัดสินใจยังไงในการนำกองกำลังเข้าไปในประเทศนะคะ
ฮะ ฮะ ครับก็ก็เอ่อ ยู เอ็น นี่ก็เป็นที่รู้กันว่าเวลาจะมีการตัดสินใจอะไรก็จะต้องมีการลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ใช่ไหมฮะมีการ
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อการทำลงไว้ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยสูง
อืมค่ะ
การตัดสินใจอะไรก็ย่อมจะเกิดขึ้นด้วยด้วยเสียงของคนส่วนใหญ่ของ
ค่ะ
ตัวแทนส่วนใหญ่ของแต่ละประเทศนะครับก็
ค่ะ
เอ่ออาจจะ ท่านผู้ฟังอาจจะทราบกันว่า ยู เอ็น นี้อาจจะมีมีแบบมีหลาย body มีองค์ประกอบหลายส่วนทั้ง
อืมค่ะ
อาจจะมีสมัชชาการเอ่อของ ยู เอ็น ที่มีทุกประเทศจะนั่งประชุมที่มักเราเห็นมักจะเห็นรูปเป็นหอหอประชุมใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ อ๋อที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเราไปประชุมเมื่อเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เมื่อเมื่อปีที่แล้วใช่ครับ ก็ ยู เอ็น จริงๆก็ถ้าถ้าเราให้คิดให้ง่ายอาจจะคิดเป็นประเทศหนึ่งใช่ไหมฮะเป็นประเทศใหญ่ๆประเทศหนึ่งซึ่งก็มีสมาชิกประชากรนี่เป็นคนแต่ละชาติที่เป็นผู้แทนเข้าไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า ยู เอ็น เองเนี่ยจะไม่มีกองกำลังของตัวเองจะไม่มีทหารของตัวเองก็จะอยู่ได้ทุกวันนี้ก็อยู่ได้ไม่ว่าการจะต้องมีใช้เงินหรือใช้อะไรก็เป็นเอ่อ
ค่ะ
contribution หรือเป็นงบที่ที่ได้มาจากการสนับสนุนจากรัฐสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็ ยู เอ็น ก็จะมี body อันหนึ่งที่ชื่อว่าเอ่อ ยู เอ็น เอส ซี ยู เอ็น United Nations Security Council หรือว่า
อืม
เอ่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ความมั่นคง ค่ะ
body นี้ก็จะมีอำนาจในหลายๆอย่างก็จะมีประเทศที่มีเป็นมหาอำนาจอยู่ห้าประเทศที่นั่งอยู่เป็นหลักแต่ก็จะมี
อืม อืม
อีกหลายๆประเทศอีกสิบประเทศที่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้ก็จะมีการผลัดเวียนกันไปซึ่งประเทศไทยเองก็กำลังลงรับสมัคร
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ตรงนี้อยู่ใช่ครับก็
ค่ะค่ะ
ก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมิถุนา
อ๋อก็ใกล้
มิถุนายน
ของปีนี้
เข้ามาถึงแล้วนะคะ
ครับแล้วหากประเทศไทยชนะการเลือกตั้งนี้ก็จะมีโอกาสเข้าไปนั่งอยู่เป็นผู้แทน
อืม อ๋อ
อยู่ในในวาระของปีหน้านะครับก็คือ สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ถึง สองพันสิบแปด
อ๋อค่ะก็จะไปเข้าร่วมตัดสินใจการส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ
ครับผม ใช่ใช่เพราะฉะนั้น ครับ
เย็นนี้ค่ะ
ครับแต่การส่งกองกำลังก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าประเทศแต่ละประเทศก็มีอาณาธิปไตยของตัวเองก็การที่จะ
อืม ใช่ ค่ะ
ส่งทหารเข้าไปนี่ก็คงจะต้องได้รับการเห็นชอบจากนานาประเทศแล้วก็ประเทศประเทศที่จะได้รับทหารเข้าไปด้วย
อืม อืมค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ประเทศที่มีปัญหาก็จะเอ่อมาขอความช่วยเหลือ ยู เอ็น ให้ส่งทหารเข้าไปช่วยเอ่อรักษาความสงบหรือหรือในด้านการพัฒนาซึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทหารไทยเองเดี๋ยวพี่เวจะพูดต่อไปในช่วงหน้านะครับก็คือทหารไทยเวลามักเข้าไปก็ไม่ได้จะเข้าไปรักษาความสงบอย่างเดียวแต่จะจะทำมากกว่านั้นนะฮะในการ
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อให้ความอบอุ่นกับประชาชนให้ความรู้และให้ความเอ่อรู้โดยเฉพาะด้านการพัฒนาการสร้างความยั่งยืนนะครับก็เวลามีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็คือเอ่อ
อ๋อ ค่ะ
ยู เอ็น เอส ซี หรือว่าเอ่อคณะมนตรีความมั่นคงก็จะมีการประชุมกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลงความเห็นว่าเขาควรจะส่งกองกำลังเข้าไปรักษาสันติภาพเป็นระยะเวลาเท่าไหร่หรือว่ากองกำลังขนาดไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นภารกิจภารกิจไป
อืม ค่ะ อืมค่ะ อ๋อค่ะ โดยที่ประเทศที่จะได้รับเอ่อกองกำลังเนี้ยต้องเห็นชอบด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า
ใช่
ครับ
ประเทศไม่รู้อะไรเลยแล้วคณะมนตรีความมั่นคงจะส่งไปโดยที่ประเทศเขายังไม่ได้รับการเห็นชอบอะไรอย่างงี้ก็อันนั้นถือว่าไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
ใช่ไหมคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเอ่อน้องอุ้ยจะเสริมอะไรหรือเปล่าคะเมื่อกี้นี้อืม คือในบทบาทของไทยนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อเลยละกันในบทบาทของไทยเนี่ยเออเมื่อกี้น้องพลายพูดมาแง่มานิดหนึ่งว่าไทยเราเนี่ยไปเราไม่ได้ไปแค่รักษาความสงบเราไปพัฒนาด้วยใช่ไหมคะนี่เดี๋ยวเออเราพูดคร่าวๆก่อนละกันว่าไทยเนี่ยจริงๆแล้วไทยเรามีบทบาทในการรักษาสันติภาพในการส่งกองกำลังหรือส่งเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเราเราส่งไปประจำไหมตั้งแต่ภารกิจเริ่มแรกของ ยู เอ็น หรือว่าเออเราส่งไปกี่ครั้งแล้วแล้วก็ตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่อยู่หรือเปล่าค่ะค่ะ
ก็คือความเป็นมานะคะก็ไทยก็เริ่มส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพตั้งแต่ เอ่อสมัยสงครามเกาหลีค่ะก็นานมาแล้วอะค่ะ
โอ้ค่ะ ตั้งแต่ ยู เอ็น แรกเริ่มก่อตั้งค่ะ
ใช่ ค่ะในเอ่อคศ
ค่ะ
เอ่อหนึ่งเก้าห้าศูนย์ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ต่อมาก็
อืมค่ะค่ะค่ะ
เอ่อสงครามเย็นก็จบสิ้นลงแล้วก็มีแต่ว่าก็ยังมีความขัดแย้งในพื้นที่ต่างๆในหลายทวีป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าที่เด่นๆของไทยก็คืออ่าไปรักษาสันติภาพที่อิรักคูเวต
โอ้ค่ะ
อ่า
สงครามอ่าวเปอร์เซียป่ะคะนั้นอืมค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ อ่าไปไปที่เขมรด้วยใกล้ๆไปช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋ออันนั้นก็เป็นมติเอ่อของคณะมนตรีความมั่นคง
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในหนึ่งในอ่าภารกิจอะค่ะ
อ๋อเช่นเดียวกันค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีอ่าส่งกองกำลังที่อีสต์ติมอร์หรือว่าที่เรียกกันว่าติมอร์เลสเต
ค่ะ ค่ะติมอร์เลสเต
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีที่ซูดานดาฟู
อืม
อ่า เลบานอนไลบีเรีย อ่าแคชเมียร์อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเยอะเยอะแยะเลยนะคะค่ะ
เยอะ ค่ะ
แล้วก็เออ
ปัจจุบันนี้ก็มีเอ่อเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพของไทยสามสิบคนทั้ง
ค่ะ สามสิบคน
เอ่อชายและหญิง
อืมค่ะ
อ่าอยู่ที่เอ่อดาฟู อ่าอินเดียปากีสถานไลบีเรียเฮติแล้วก็
ว้าวค่ะ
ซูดานใต้อะค่ะ
แล้วก็ซูดานใต้นะคะในในปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ปัจจุบันนี้
มีทั้งทหารและตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือปกติจะเป็นเจ้าหน้าที่อ่าทหารหรือว่าตำรวจที่เข้าร่วมภารกิจ
อืม อืมค่ะค่ะ
แล้วก็มีการคัดเลือก บุคลากรที่จะไปค่อนข้างจะ
ค่ะ
แข่งขันนะคะ
อ๋อมีความแข่งขันสูงคือหมายถึงเจ้าหน้าที่เราอยากไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะมีเจ้าหน้าที่ไทยที่อยากไปเข้าร่วมภารกิจของ ยู เอ็น เยอะเพราะว่าถือว่าเป็น
อืม
ภารกิจที่มีเกียรตินะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ทำสามารถทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยใน
อ๋อ
ด้านความมั่นคงค่ะ
ค่ะอ๋อแล้วไทยเรามีหน่วยงานไหนอะคะเป็นผู้คัดเลือก
อ่าปกติอ่าการเตรียมการก็จะเป็นอ่าศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพของกองบัญชาการกองทัพไทยอะค่ะที่
อืม อ๋อค่ะ
ดูแลกำกับ เอ่อการส่งเจ้าหน้าที่ไทยอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วก็พอพอมีภารกิจจากคณะมนตรีความมั่นคงออกมาเนี่ยเอ่อทางศูนย์สันติภาพใช่ไหมคะกองบัญชาการกองทัพไทยก็จะเหมือนกับคัดเลือกนักเจ้าหน้าที่
ใช่คัดเลือกค่ะ
แล้วก็มีการแข่งขันสูงด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ๋อโอเคเพราะว่าไปแต่ละที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่ไปง่ายๆไม่ได้ไปสบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปสบายเลย
สบายสบาย
ค่ะแล้วก็มีมันก็มีความเสี่ยงมีความอันตรายด้วยคือไม่ใช่ว่าความเป็นอยู่จะสบายมีความเสี่ยงมีความอันตรายแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ยังเต็มใจ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีอยากจะไปมากด้วยใช่ไหมคะถึงขนาดต้องมีการคัดเลือกกัน
ใช่ค่ะ
โหอันนี้เป็นหน้าที่ที่น่าภูมิใจมากเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ราชการทางพี่ทหารตำรวจของไทยนะคะเราได้คุยกันเรื่องเอ่อปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาตินะคะแล้วก็บทบาทไทยคร่าวๆทีนี้อยากจะเจาะลึกนิดนึงเกี่ยวกับบทบาทของประเทศไทยว่าไทยเราเนี่ยมีบทบาทอะไรในการเอ่อรักษาสันติภาพนะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆของไทยที่ส่งไปเนี่ยทำอะไรบ้างไปสู้รบไปยิงปืนหรือว่าไปช่วยในด้านอื่นๆด้วยอะค่ะก็อยากจะขอให้น้องน้องอุ้ยเสริมนิดนึงอะค่ะว่าไทยเจ้าหน้าที่ของไทยเราไปทำอะไรบ้างในเวลารักษาสันติภาพอะค่ะ
ก็คือเวลาลงไปในพื้นที่อะค่ะเอ่อเจ้าหน้าที่เอ่อรักษาสันติภาพของไทยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาเอ่อความสงบแล้วก็ความมั่นคงในพื้นที่อย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อเขาก็ยัง เห็นสภาพความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ที่แบบมีความลำบากแล้วก็มีความเดือดร้อนนะคะก็
ค่ะ อืม
เอ่อ ด้วยอุปนิสัยของคนไทยอะค่ะก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็อยากช่วยเหลือคนอื่นเวลาเห็นคนอื่น
อืม อื ม
เอ่อเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็เลย
ค่ะค่ะ
เอ่อมีความคิดว่าอยากจะช่วยเขาเอ่ออยากจะช่วยประชาชนในพื้นที่
อืม
เอ่อพัฒนาอ่าความเป็นอยู่ของเขาอะค่ะก็เลยเอ่อ
อืม
เอ่อกองกำลังไทยเวลาลงไปในพื้นที่เนี่ยก็เลยมีการเผยแพร่โครงการพระราชดำริอะค่ะแล้วก็หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเอาไปแบ่งประสบการณ์ให้ประชาชนในพื้นที่เรียนรู้อย่างเช่นแบบไปไปสอนให้เขาปลูกผักอะไรเงี้ยเลี้ยงสัตว์
อืม อืม ค่ะ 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 อืม
หรือว่าสร้างบ้านเรือนจาก
อืม
วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็จะเขาจะจะได้มี
ค่ะ
ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในสภาวะที่มีความขัดแย้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อก็นอกเหนือจากการรักษาสันติภาพแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเราก็ยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาแล้วก็ช่วยเอ่อปูทางให้เขาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในอาจจะในสภาพแวดล้อมของความขัดแย้งความลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เราก็ช่วยให้เขามีสามารถยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเองโดยใช้หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ พี่
โอ้ก็ไทยแล้วอันนี้เนี่ยไทยเราเป็น ต้นต้นคิดเลยหรือเปล่าคะในการนำเอ่อแง่มุมดังกล่าวไปปรับใช้ในการรักษาสันติภาพอะค่ะคือมีประเทศอื่นทำด้วยไหมหรือว่าไทยเรานี่เป็นผู้นำในในด้านนี้เลย
อ๋อก็มีประเทศอื่นทำบ้างอะค่ะแต่ว่าอ่ามีมีความชื่นชมจากสหประชาชาติแล้วก็ประเทศอื่นๆแล้วก็รวมทั้งคนในพื้นที่ด้วยว่า
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็มีความแตกต่างในด้านนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อไม่ค่อยมีกองกำลังของประเทศอื่นที่เอ่อเน้นเรื่องการพัฒนาค่ะ
อืมค่ะก็เพราะว่าคนไทยเราเนอะมีเป็นดูแล้วก็แบบเออยังไงอะเข้าถึงง่ายเป็นคนเป็น่เป็นผู้มีน้ำใจนะคะแล้วก็
ใช อืม
ยิ้มง่ายก็เออเออไปยิ้มยิ้มสยามอะไรอย่างงี้ไปที่ไหนก็ <laughs> ไทยสมายใช่ไหม
ใช่ยังไง ไทยสมาย อืม
ค่ะค่ะเออทีนี้เนี่ยกองกำลังของไทยหรือเจ้าเขาเรียกว่าอะไรกองเออกองกำลังเจ้าหน้าที่ของไทยใช่ไหมคะ
ใช่
มีมีผู้หญิงเออกี่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกองกำลังคะแล้วมีผู้ชายคือเรามีผู้ชายเป็นผู้ชายหมดเลยไหมเพราะว่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าลำบากเข้าใจว่าไปลำบากไปแล้วอันตรายเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลยหรือเปล่าหรือมีผู้หญิงด้วยคะ
อ๋อก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเข้าร่วมภารกิจด้วยค่ะ
อืมค่ะ
มีหลายคนด้วย
ค่ะค่ะ
ทั้งเป็นเอ่อของทหารแล้วก็ตำรวจด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วไปเป็นในฐานะเอ่อ เอ่อ เอ่อฝ่ายปฏิบัติหรือว่าฝ่ายอำนวยการก็มีค่ะก็คืออาจจะไปเป็นเป็นแพทย์หรือว่า
อ๋อ
เป็นในฐานะเอ่อทหารช่าง
ค่ะ
หรือว่าทหาร
ทหารช่างผู้หญิงด้วยเหรอคะอืมค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ไปช่วยประชาชนในพื้นที่แบบ เอ่อเจาะน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ทำไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อหญิงไทยเรามีความสามารถ <laughs> แล้วการเป็นการเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยเออมีข้อได้เปรียบเอ่ออย่างไรคะในการปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพค่ะ
ก็คือ เอ่อเวลาเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็ก็จะเอ่อ เห็นเอ่อประชาชนที่ เอ่อมีความเป็นอยู่ยากลำบากหรือว่าเจ็บป่วยหรือว่า
ค่ะ
เอ่อ หรือว่าเคยโดนเอ่อ
แบบผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะนะคะเคยโดนล่วงละเมิดอืมค่ะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เอ่อผู้หญิงเนี่ยเขาจะเข้าถึงง่ายกว่า
อืมค่ะคือถ้าเหยื่อเนี่ยของความรุนแรงก็มีได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเหยื่อเป็นผู้หญิงเนี่ยเออซึ่งก็อาจจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงอะนะคะในมุมในแง่มุมของผู้หญิงทีนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะมีความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
อาจจะเข้าเข้าถึงได้มากกว่า
เข้าถึงได้มากกว่าค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ไม่ไม่เพียงแต่ผู้หญิงก็อาจจะเข้าถึงเด็กหรือว่าคนชราหรือว่ากลุ่ม
อืมค่ะค่ะ
เปราะบางอย่าง
อ๋อ
คนอื่นนะคะ
ใช่อืมเพราะว่าน่าจะเจ้าหน้าที่น่าจะมีความอ่อนโยนกว่านะคะถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะแล้วเจ้าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงของไทยก็ได้มีบทบาทในด้านนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ได้รับการยกย่องมากอะค่ะในเวที
อืม
ยู เอ็น นะคะ
อ๋อค่ะค่ะเราแล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะทีนี้เดี๋ยวเอ่อมีบทบาทอีกอย่างหนึ่งอะนะคะของไทยที่เอ่อเด่นชัดใน
อืม ใช่ค่ะ
ยู เอ็น ในเมื่อในเวลาที่ในเมื่อเร็วที่ผ่านมานี้อะนะคะคือไทยเนี่ยได้ไปจัดนิทรรศการเรื่องการรักษาสันติภาพที่เอ่อ เอ่อสำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติณนครนิวยอร์กอะนะคะอยากจะขอให้น้องพลายพูดสั้นๆนิดนึงว่า ในการเอ่อจัดนิทรรศการเนี่ยเราจัดนิทรรศการในหัวข้ออะไรแล้วเราไป
ครับ ครับผม
showcase อะไรไปไปเอ่อแสดงอะไรในใน ยู เอ็น บ้างค่ะ
ครับก็ก็อย่างที่พี่อุ้ยได้ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทย มีบทบาทด้านการส่งเจ้าหน้าที่ไทย
ค่ะ
ทหารตำรวจทั้งชายและหญิงเข้าร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติมาโดยตลอดนะครับใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อหลายที่หลายยุคหลายสมัยนะฮะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากมีผลงานเยอะมากตรงนี้ก็ประเทศไทยก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะฮะแล้วก็เอามา
ค่ะ
เอ่อประชาสัมพันธ์มาเผยแพร่ให้ เอ่อนานาประเทศได้ได้ได้รับเห็นตรงนี้เพราะมันเป็นความภูมิใจของประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็ประเทศอื่นก็อาจจะอยากมาศึกษาแนวทางของประเทศไทยว่าประเทศไทยทำยังไงอย่างเช่นด้านการพัฒนาการสร้างความยั่งยืนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ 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 อืม
เราก็เลยไปจัดนิทรรศการนิทรรศการนะครับที่เอ่อสำนักงานใหญ่เอ่อของสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
อ๋อ ก็เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาค่ะ
นะครับใช่ครับก็เอ่อเป็นนิทรรศการมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับมีนิทรรศการก็เอ่อส่วนแรกก็จะเป็นนิทรรศการจริงๆเลยจะเป็นบอร์ดขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งเราตั้งไว้สองข้างทางตรงทางเดินเอ่อใน
อืม
ยู เอ็น นะครับที่มีคนเดินผ่านจำนวนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
อืมค่ะ ค่ะ
ยู เอ็น หรือว่าผู้ที่มาติดต่อนะครับส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
บนบอร์ดเราก็จะมีแบ่งกันเป็นโซนๆก็จะมีทั้งเอ่อประวัตินะครับไทม์ไลน์ของการรักษาสันติภาพตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีบอร์ดหนึ่งเกี่ยวกับเอ่อสตรีบทบาทของสตรีในการรักษาสันติภาพนะครับเป็นต้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนที่สองที่เราทำก็คือควบคู่กันไปก็จะเป็นงาน เอ่อการอภิปรายที่เราจัดขึ้นที่เราได้เชิญเอ่อผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับในวงการการรักษาสันติภาพมา
อืม อืม
สี่ท่านนะครับหนึ่งใน
ค่ะ
นั้นก็คือเอ่อพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
ค่ะ
ซึ่งท่านเคยเป็นเอ่ออดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อ๋อค่ะ
แล้วท่านเองก็เคยไปร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพมาด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อท่านเองก็ กับเอ่อผู้อภิปรายอีกสามท่านก็ได้มาบอกบอกเล่าประสบการณ์การเข้าร่วมรักษาสันติภาพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้เอ่อยกย่องไทยว่าไทยมีบทบาทอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็นำแนวทางต่างๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนานาประเทศมานำเสนอ
อ๋อค่ะ
ก็ผู้ที่เข้าไปรับฟังการอภิปรายก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น เอง หรือว่าเป็นผู้แทนจากหน่วยงานความมั่นคงต่างๆ
ค่ะ
มีทหารตำรวจหรือผู้ที่เคยเข้าไป ปฏิบัติการรักษาสันติภาพของประเทศอื่น
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมาก แล้วก็
อืม
เอ่อทำให้ผู้ที่เข้าร่วมได้เห็นบทบาทที่โดดเด่นของไทยในด้านการรักษาสันติภาพอะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะที่ไทยเราเนี่ยนอกเหนือจากไปทำงานไปโชว์ผลงานในพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็ยังได้นำผลงานนี้มาแสดงที่ยู
ครับ ฮะ
เอ็น ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ที่ผู้ผู้กำหนดนโยบายใช่ไหมคะคือเราก็ทำทั้งในพื้นที่แล้วก็ทำที่ผู้กำหนดนโยบายด้วยเลยนะคะโอเคก็เอ่อ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะอ่ะเราอาจจะหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการรอบบ้านเราทีนี้ขอฝากอยู่นิดนึงนะคะคือเรามีของรางวัลแจกผู้ฟังนะคะ
ครับ
น้องอุ้ยได้พูดในตอนต้นรายการแล้วว่าไทยเราเนี่ยมีภารกิจตอนนี้ปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพอยู่ใน หลายประเทศทีนี้เราขอถามนะคะว่าไทยเราเนี่ยมีภารกิจรักษาสันติภาพอยู่กี่ประเทศในในในตอนนี้มีกี่ภารกิจนะคะโดยท่านผู้ฟังที่เอ่อสามารถตอบคำถามเราได้เนี่ยจะส่งจดหมายมาเนี่ยเราจะให้ ถุงนะคะของของเอ่อของของของกระทรวงนะคะในเอ่อที่เอาไปโชว์ที่นิทรรศการที่นิวยอร์กแล้วก็ ซี ดี เอ่อ ดี วี ดี นะคะโชว์เรื่องการปฏิบัติการรักษาสันติภาพของไทยค่ะ ส่งจดหมายมานะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการรอบบ้านเราหมดลงแล้วนะคะสามารถจ่าหน้าซองตอบคำถามหรือมีคอมเมนต์ feedback อะไรถึงดิฉันได้ที่กระทรวงการต่างประเทศเลขที่ สี่สี่สาม ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะหรือติดตามข้อมูลข่าวสารมาเม้นมาไลค์กันได้ที่ saranrom dot m f a dot go dot th หรือ Facebook และก็ YouTube saranrom ค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ